ยังไม่ได้พูดค่ะแป๊บนึงค่ะ ขออนุญาตถามก่อนรีบจังเลยอ่ะอ่ะเป็นยังไงบ้าง
<laughs>
feedback แม้จะจบไปแล้วอาทิตย์ที่แล้วแต่ว่าคนก็ยังแบบว่าวีดวาดอยู่
อ๋อ เกินคาดมากๆ เราบอกกันตั้งแต่ อี พี แรกยัน อี พี สุดท้ายคือมันค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ จนถึงตอนจบ วันนี้ก็จะปล่อย อี พี แบบ World Uncut แล้ว ก็อยากจะฝากให้ทุกคนรอชม World Uncut ได้ที่ Idol Factory YouTube นะคะ ก็จะมีซีน มีเอ่ออะไรพิเศษที่บ่งบอกถึงตัวละครมากขึ้น แล้วก็มีฉากพิเศษเยอะขึ้นในในในวันนี้ด้วยค่ะ
อืมอืม จริงๆพอมันประสบความสำเร็จมันเกินความคาดหมายที่ตั้งใจตั้งแต่แรกเลยมะ
ใช่ค่ะ คือตอนแรกอะเราไม่ได้ตั้งใจว่าแบบจะต้องมีแฟนคลับเยอะๆ มีคนดูเราเยอะๆ ใช่ไหมคะ คือตอนแรกหนูในฐานะนักแสดงอะคือหนูจะต้องเป็นคุณสามให้ได้ น้องเบกกี้จะต้องเป็นม่อนให้ได้ดีที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า character หรือว่า background ของเขาค่อนข้างที่จะแบบแตกต่างจากตัวเรามากเลยอะไรเงี้ยค่ะ พอทีเนี้ยในฐานะนักแสดงหนูก็อยากจะให้เขาเป็นคุณสามเป็นน้องม่อนแล้วคนอื่นๆที่แสดงร่วมกันก็อยากจะเป็นตัวละครให้ได้ดีที่สุดเท่าเท่าที่เราจะทำได้ แต่ทีเนี้ยมันกลายเป็นว่าทุกคนรอชมในทุกๆ อี พี ไปเรื่อยๆ จน อี พี สุดท้ายหนูจำได้เลยว่าแบบคนคนมาหาหนูเยอะมากๆ แบบกดบัตรกันแทบแบบไม่ทันสามนาทีหมดอย่างเงี้ยค่ะ คือซึ่งดีใจมากๆ แล้วก็โชคดีมากๆที่ทุกคนมีทุกคนคอย support เราตลอด
แสดงว่าถ้าย้อนกลับไปมันก็คือมันเป็นแนวใหม่มันก็คือความเสี่ยงมันมีตรงนั้นมาที่รู้สึกว่าคนจะเปิดรับไหมหรือว่าคนจะเข้าใจในสิ่งที่เราสื่อสารไหม
มีค่ะ มีบ้าง คือมันค่อนข้างที่จะ เอ่อ จะเรียกได้ว่าไม่มี inspire สักเท่าไหร่ในการที่จะแบบว่าเราจะเป็นแบบเนี้ย เราจะเป็น เราจะทำซีรีส์ Girl Love อย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะยากนิดนึง แล้วก็แอบกดดันนิดนึงค่ะ ใน ในการที่จะ launch เอ่อ สื่ออันเนี้ยออกมาให้ทุกคนได้
อืมอืม
ได้รับชมก็มีความกดดันในตัวเอง
อืม
ทั้ง ทั้ง ทั้งตัวนักแสดงแล้วก็ทีมงานเลยค่ะ
พี่เซนต์กดดันไหม
หนูว่าเซนน่ะน่าจะกดดันแหละ แต่ว่าเขาจะแบบสู้ในทุกๆกระบวนการทำงานของเขา เพราะว่าเราอยู่กับเขาตลอด
อืมอืม
แล้วเราเห็นความตั้งใจที่เขามี เราก็เลยรับรู้ได้เลยว่าแบบ
เขาตั้งใจ
เราจะต้องตั้งใจยิ่งกว่าเขา เราจะต้องตั้งใจแล้วพากันเติบเติบโตให้ได้
ในฐานะที่เราเป็นนักแสดงเราเป็นผู้จัดเรารู้สึกไงเขาบอกว่าเสียเงินไม่ว่าทุกอย่างจะต้องออกมาเป๊ะๆตามที่เขาคิดในหัว
ซึ่งจริง
เออยังไงเขาลงทุนยังไงแค่ teaser เขาก็แก้ฉาก
ใช่คือ ตอนแรก ใช่ค่ะ ตอนแรกอะเราหกล้มกันตอน pilot เพราะว่าตอนนั้นเราเหมือนรอนแบบว่าทำการบ้านไม่ได้เต็มที่ แล้วก็แบบไม่ ไม่รู้ว่า เอ่อ สิ่งที่เราสื่อออกไปอะมันจะทำให้มีกระแส กระแสอะไรเกิดขึ้นบ้างใช่ไหมคะ พอทีเนี้ย พอหลังจาก pilot ตัวแรกออกมา พอเจอกระแสปุ๊บ เราก็เปลี่ยนทุกอย่างเป็นให้ ให้ ให้ดีขึ้น เราฟังผู้ชมเยอะขึ้น แล้วก็ เอ่อ ดูความต้องการของทุกๆคนดู
Research
อ่าว่าว่าต้องการแบบไหน
ใช่ค่ะดูคอมเมนต์ดูทุกอย่างเลยแล้วก็ทำตามที่เหมือนเรา respect คนดูมากๆอะค่ะเราอยากให้เขารับชมอะไรแบบที่เขาอยากจะเห็นอยากจะได้ชมก็เรียกได้ว่าตั้งใจทั้งผู้จัด นักแสดงแล้วก็ทีมงานเบื้องหลังผู้กำกับทุกคนมีไฟในสิ่งที่ จะทำผลงานออกมาได้ดีที่สุดจริงๆ
จริงๆเราอยากให้มันเป็นบรรทัดฐานของซีรีส์ Girl Love ยังไงบ้างที่เราคิดไว้ว่า พอมันประสบความสำเร็จ
อ่า
คือตอนแรกอะหนูอะมองว่าซีรีส์ของเราอะมันลบบรรทัดฐานบางอย่างของสังคมออกคือมันไม่จำกัดเรื่องเอ่อว่าใครเป็นโพอะไรหรือใครจะต้องเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีอะคนอาจจะคิดว่าคนเนี้ยแมนแมนอะจะต้องขอคนนี้แต่งงานแน่ๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ซีรีส์ของเราอะคือ
อ่า
ใครรู้สึกอะไรก็ทำแบบนั้นเลยเราใช้ความรู้สึกทั้งหมดในการถ่ายทอดตัวละครออกมาให้ให้ผู้ชมได้รู้แน่ๆว่าเนี่ยคือความรักของคนสองคนจริง
อืม
ก็คือไม่มีเรื่องเพศเข้ามา
ๆใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้ปรับตัวได้ยังครับเพราะว่าแฟนคลับก็มาคอยให้กำลังใจ
อืม เออ
ใช่
ค่อนข้างจะเยอะ
เราได้คุยกับคู่เรามา buddy กับเราว่าเฮ้ยยังไงวะอยู่ดีก็เออหนาแน่นว่ะ
โอ้ จริงๆอ่ะหนูพวกหนูอะเป็นเหมือนเดิมเลยเป็นฟรีนเป็นเบกกี้เหมือนเดิมที่ยัง joy กับชีวิตยังออกไปเที่ยวเล่นหรือว่ายังออกไปหาอะไรทำยังออกไปหาอะไรกินอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยคือทุกคนเวลาออกไปข้างนอกพี่ๆเขาน่ารักมากค่ะแบบเออคุณสามเหรอคะน้องม่อนเหรอคะถ่ายรูปหน่อยค่ะอะไรแบบ
ก็มีคนจดจำได้
ใช่มีคนจำได้
เรามีปลอมตัวมั้ยเรามีปลอมตัวมั้ย
ไม่ปลอมหนูไปเลยหนูหิวหนู
หน้าแน่นอย่างเงี้ยเลยหน้าเต็มๆอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
ใช่หนู joy บอกเออไม่ไหวไม่ไหวหาข้าวกินอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือตอนนี้เขาเรียกเราชื่อตัวละครมากกว่าชื่อจริงของเราถูกว่า
ค่ะใช่ ก็ก็มีมีบ้างมีแบบคุณสามมีน้องม่อนมีอะไรอย่างเงี้ยวันวันวันนั้นหนูไปกินข้าวกับน้องเบคก็แบบเอ๊ะคุณสามน้องม่อนพี่ขอถ่ายรูปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็บอกอ๋อได้ค่ะยินดีเลย
เออ แล้วอย่างชีวิตกันมันต้องปรับตัวยังไงบ้างแบบเออเจอคนนู่นนี่นั่นเออดังขึ้นคนก็ต้องไป
เขาต้องถูกจับตามอง
เออเรื่องส่วนตัวเรามากขึ้นเงี้ยมันมันจะต้องจัดสรรชีวิตยังไง
อู้จริงๆหนูเป็นตัวเองให้ได้มากที่สุดเท่าที่หนูจะทำได้หนู respect การเป็นตัวเองมากๆแล้วหนูก็เชื่อว่าทุกคนก็จะเข้าใจว่านี่คือชีวิตของหนูแล้วก็นี่คือชีวิตของทุกคนเราก็ respect เขาเขาก็ respect เราเหมือนกันค่ะ
อืมเห็นว่าจะมีแฟนมีตป่ะ
ใช
เออเป็นยั่งไงบ้าง
อันนี้คือ on tour เหรอครับ
คือน่าน่าจะเป็นเก็บ fan meet เอออาจจะเป็นที่เอเชียก่อนถ้าถ้าเท่าที่เราจะทำได้อะค่ะแล้วก็อาจจะ launch อ่าฝั่งเกาหลีจีนหรือว่ายุโรปได้บ้างเท่าเท่าที่เราจะทำได้จริงๆ
แล้วไม่งั้นพี่ถามกระแส เอออินเตอร์เป็นยังไงบ้าง
อินเตอร์เออแฟนอินเตอร์เป็นยังไงบ้าง
อู้แฟน inter fan เยอะมากๆคือเวลาที่หนูเปิดทวิตหรือว่าดู ไอ จี คือภาษาอังกฤษภาษาสเปนหรือว่าภาษาจีนออกมาทุกภาษาเลยค่ะแล้วเราก็ ทำเท่าที่เราจะทำได้ที่แบบจะอยาก
อาทิเช่นก็คือตอบได้ที่ตอบได้
ที่จะตอบได้
ใช่เรา อยาก
thank you อย่างเงี้ย
thank you love you อะไรอย่างเงี้ย
เป็น
มีแค่นี้เหรอ
feedback ตลอดเวลาอยู่แล้ว
เช็คเช็คค่ะเช็คคือเราก็อ่านเท่าที่เราอ่านออก
มีได้ได้มีไปที่ฟิลิปปินส์หรือยังครับ
ไปมาแล้วค่ะไปไปที่ฟิลิปปินส์มาคือเราไปดู
เออเป็นยังไงบ้างครับ
อี พี จบพร้อมกันกับเอ่อพี่พี่แฟนคลับที่ฟิลิปปินส์ ทุกคนน่ารักมากๆตั้งแต่เอ่อวันที่หนูลงเครื่องเลยก็ทุกคนมารอกันตั้งแต่เช้าเลยค่ะคือเราไม่ได้ประกาศว่าเราจะไป flight ไหนเราจะลงเราจะ
อ๋อ
land ถึงตอนไหนอะไรเงี้ยใช่ไหมคะแล้วพี่ๆก็รอหนูตั้งแต่หกโมงเช้าอ่ะแต่หนู
หนูไปถึงหกโมงเย็นเหรอ
ใช่แล้วหนูบินแล้วหนูบิน
อ้าว
flight แบบบ่ายโมงถึงที่นู่นประมาณหกโมงอ่ะแล้วทุกคนก็อยู่กับหนูตั้งแต่เช้ายันแบบ
อ๋อ เออ
พอถึงพอถึงที่ฟิลิปปินส์ก็แบบโอ้ thank you guys thank you for coming แบบเราได้เจอพวกหนูแค่
<laughs>
หนูโบกมือ bye bye ในรถตู้ค่ะแค่นั้นเลย
แต่เขาก็เข้าใจใช่ไหม
ใช่ทุกคนน่ารักมากๆให้การตอบรับที่อบอุ่นมากๆค่ะ
อันนี้ใช่ป่ะที่บอกว่าบัตรหมดภายในสามนาทีอันนี้
อันเนี้ย ใช่ค่ะฟิลิปปินส์สามนาทีที่ไทยห้านาที
แล้วหลังจากนี้พอประเทศไทยเสร็จแล้วจะไปไหนต่อ
ตอนเนี้ยที่ plan ก็น่าจะเป็น fan meet ที่ไทยก่อนอันดับแรกค่ะน่าจะเป็นเดือนหน้าแต่หนูยังไม่รู้scope
อ่า
งานว่าจะเป็น launch แบบต้นเดือนกลางเดือนหรือปลายเดือนค่ะแต่นั้น
อย่างพออย่างพอเรามาเป็นคู่อย่างเงี้ยออกงานบ่อยๆอย่างเงี้ยเราต้องฮึดสู้แค่ไหนเราต้องคุยกับเป๊กไงว่า เธออย่าป่วยฉันต้องแข็งแรง
โอ้ย หนูอ่ะคุยกับน้องตลอดเพราะว่าช่วงเนี้ยเราทำงานทุกวันแบบ every day เลยค่ะแล้วคือ เราเราสู้ได้เท่าที่เราสู้ไหวอย่างอย่างเมื่อกี้หนูก็จะบอกน้องว่าอยู่เก่งมากเบคแบบไม่เป็นไรมัน uncontrol มากๆร่างกายอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะให้กำลังใจกันตลอดว่าหนูทำได้หนูเก่งมากๆพี่เป็นกำลังใจน้องเป็นกำลังใจให้พี่ทุกอย่างมันคือ การโตไปด้วยกันและกันอยู่ด้วยกันหนูอยู่ด้วยกันแทบจะทุกวันเลยอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
แต่แต่ในช่วงเมื่อกี้ที่น้องก็ต้องทำกิจกรรมด้วยน้องน้องไหว
น้องอะไหวหนูน้องสู้น้องสู้มากน้องฮึดมากคือถ้าเป็นหนูหนูก็คงเข้าใจว่าแบบถ้าถ้าวันหนึ่งหนูไข้ขึ้นแล้ว ร่างกายมันไม่ไหวหนูเข้าใจมากๆค่ะแต่แบบหนูเข้าใจน้องที่น้องสู้ได้เท่าที่น้องสู้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องเต็มที่มาก
อ่า ดูแลกันและกันขนาดนี้แฟนๆก็แบบอยากให้มันเป็นคู่จริงเลยอะไรอย่างเงี้ยเรามีความกดดันหรือแบบจะมีความเขินไหมที่แบบหลายๆคนก็เชียร์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
หนูก็ก็เป็นอย่างนี้แหละเป็นเป็นพี่น้องที่ดูแลซึ่งกันและกันแบบนี้แหละจริงๆด้วยความจริงใจของเราทั้งคู่เราอยู่ด้วยกันแบบ
เออ
มันอยู่ด้วยกันจนรู้ทุกอย่างแล้วอะค่ะหนูก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ
จริงๆมันจะจอยกันแค่ไหน
อู้หนูจอยกันแบบสะบัดเหมือนกันนะตอนเนี้ยหนูเรียกว่าเป็นกลุ่มกลุ่มที่มีสองคนนะ
อ่าโกโกที่สองคน
เออแต่เป็นกลุ่ม
แล้วเราคุยกันอยู่สองคนเหรอ
มันดูโอไหมอย่างถ้ามันบอกว่ามัน
ดูโอ
ไม่หนูเรียกเป็นกลุ่ม
ดูโอ
หนุ่มเรียกเป็นโก
อ๋อ
ใช่เป็นกลุ่ม
อ๋อสถาปนาขึ้นมาเองกูใครจะมีกี่คนแล้วเราสองคน
อ่าเป็นกลุ่ม ใช่หนูมีสองคนเท่านั้นเนาะเป็นกลุ่มแล้วคือเวลาที่แบบน้องอ่ะจะเป็นคนที่แบบสอนอะไรก็จะเอาหมดเลยตอนเนี้ยเวลาหนูจะชอบสอนคำตลกตลกให้น้องแบบหนูยมไหมวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเค
แต่ฟีดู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 แบบดูแมนกว่าเนาะดูคอย support น้องมากกว่าใช่ไหม
อืม จริงๆเราไม่เลยจริงๆคือการสลับกันมากกว่าบางวันก็จะมีวันที่หนูแบบเออเบรกไม่ไหวเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็มีแบบมีบ่นให้กันละกันอะไรอย่าง
ใช่ผลัดกันดูแลมากกว่าใช่ค่ะ
ครับหลังจากนี้จะได้เห็นผลงานอะไรบ้างครับของคู่เราหรือว่ามี อี พีพิเศษเพิ่มขึ้น
อ่าจริงๆหนูมีแล้วแต่ว่าอาจจะขออุบไปก่อนก็จะมีทั้งหนังซีรีส์แล้วก็โปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นใน Idol Factory แน่นอน
อันนี้คือคู่กันเหรอ
ไม่รู้
พี่ถามแบบพี่เพิ่งได้ยิน
เนี่ย
อ่ะรอรอเซตรอเซอร์ไพรส์
สีหน้าสีหน้าเราไม่แสดงออกเลย
หนูไม่รู้หนูไม่รู้
เออก็ต้องติดตามใช่ไหมครับแต่เร็วๆนี้แน่นอน
ใช่ก็ต้องรอติดตาม ก็เร็วๆนี้แหละ
อ่ะก็คือยังคู่กันอยู่เนอะ
ค่ะ
ค่ะ อ่ะสุดท้าย
อยู่อยู่เหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิมค่ะ
อยากให้ขอบคุณแฟนๆที่มัน
อ่า
คอย support เรา
เกินความคาดหมายที่แบบว่าเออทั้งซีรีส์ก็ประสบความสำเร็จคู่เราก็ประสบความสำเร็จ
ค่ะก็ ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะแฟนๆแล้วก็ขอบคุณมามี่ฮันนี่น้องเบคด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณแฟนพี่ฟรีนทุกคนเลยค่ะที่รักแล้วก็ support เราตลอดเลยไม่ว่าพวกเราจะ อยู่ที่ไหนก็ตามจะหกล้มจะเจ็บจะป่วยหรือว่าจะมีความสุขมีความทุกข์ทุกคนอยู่ด้วยกันกับพวกเราทั้งหมดเลยก็ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะรักๆทุกคนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะได้ครับ
เดี๋ยว insert แล้วไปสัมภาษณ์ พี พี ที วี ตรงข้างหน้า ทางนู้นก็ได้นั่นน่ะทางออฟมา
ภาพนิ่ง
อีดอกถามด้วยถ่ายด้วยกูไม่ต้องทำอะไรกูมั้ง